เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นไปได้ ตอกหลักฐานตอกความเชื่อมั่นเชื่อใจใช่เลยลงมือทำตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจลุยเลยสุดใจเบิกบานเป้าหมายที่พลังทรงพลังอ้าวยักษ์อู้ชมเจี๊ยบสุดยอดสุดยอดสุดยอดบ้าบอคอแตกที่เบิกบานยิ่งได้ยิ่งสำเร็จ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 
โอ้ เฮ้ย mega kill ปะเนี่ย โอ้โห mega kill ตบมือ
I need
From now on, your life is my life.
สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฉันจะถือเลื่อยไปฆ่าเธอนะ
What's a home?
เฮ้ย อย่าเพิ่งรันตอนนี้ ไม่อะจังหวะลัด เฮ้ย เฮ้ย มีคน มีคนหลงทางอ่ะ มันวิ่งไปแล้ว อ้าวเรือม้าเรายืนนิ่งเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่สบายเหรอ
Clear the minion wave.
โอเค
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เงินนำ เรือม้าเราเป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ เรือม้าเรายืนนิ่งนี่คือไม่สบายใช่ไหม ปิง
ไอ้วิกเตอร์หรือเรือมิโลเรือมาโล
From now on, your life is my life.
เฮ้ย กิ้งหน้าเลยเหรอไวโอ แรงอยู่เดิน โอ้ยมันไฟไม่ได้อ่ะ ไม่มีใครมา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ถอยไปนะเคลียร์คลิปไปให้หน่อยนะฮะ ไปฟาร์มต่อแล้ว
Traveled for so long. When will it end? Yes!
จริงๆพี่ว่าลิเตอร์ควรจะโลเพราะว่ามันตัวไวกว่า ไม่มีใครคุยชวนพี่คุยต่อแล้วใช่ไหม บอกพี่ตั้งใจเล่นเถอะเห็นแพ้มาหลายตาแล้ว
From now on, your life is my life.
ไม่ได้เมด เอ้า อุ้ยนัวมาก อุ้ยนัวมากนัวมาก นัวมากจังหวะนี้นัว
What's a home? Never had.
พี่เป็นไอ้บ้าที่ อุ้ยมันต้องตายป่ะถามจริงเดี๋ยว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  โคตรโคตรโหด อ่ะช่วยด้วย โอ้ my god พี่โดน เออเปลี่ยนโลไหมเพราะว่าโล
ฉันมาทำอะไรที่นี่
รอเปลี่ยน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ มีใครสวัสดีพี่มั่งสวัสดีน้องอนายด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องตะวันด้วยนะคะ
From now, I need
สองพันเก้า
Just say the word and I'll be there.
สวย
Ultimate. An enemy has been defeated.
โอ้ยตอนนี้เราเข้มกันจังเลยอ่ะ เข้มมากเลยเนี่ย ฟาร์มต่อได้ไหมเนี่ยบวกกัน เก่งมากเลยทีมเรา
Your team has destroyed a tower. Yes.
อุ้ยเอ็น เอนโซมันมาหล่อยป้อมเรา ยอมไม่ได้นะฮะ
Just say the word and I'll be there. Blood demon!
Protect all that is dear to me.
ไม่ได้ เฮ้ยป้อมเราไม่มีคนดูแลเลยทุกคนมัวแต่บ้าวิ่งไล่ฆ่าอยู่นั่นแหละ
Your tower has been destroyed. Demon blood!
สกอร์คิวเขาหนึ่งแต่ว่าเขาได้ป้อมเราต้องสองอันอะ สองอันเลยปะเออสองอัน พี่มาช่วยเจ้าแล้ว อ้าวเฮ้ยมาเติมให้ทันนะ
Keep an eye on.
เฮ้ย โอ้โหมันไหลพี่ผมเพิ่งตื่นผมมาแล้วสวัสดีเอลิกด้วยค่ะ
An ally
อะไรครับเนี่ยมันชัดดาวพี่อะ ไปเลยไหลไปเลยลิเตอร์
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้นะไม่ได้นะต้องถอย โหมันได้จังหวะกลับมาแล้วอะ
I need backup.
จังหวะมันได้แล้วแหละ ปิดตูดมันที
Onslaught. Blood demon! Protect all that is dear to me! You have defeated an enemy.
พอเรนมา
Bloodbath. An enemy has
โอ้ยเกือบตาย เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
Yes! Retreat! What's up? Yes!
มันหกพันเฮ้ย ได้อยู่ เล่นด้วยได้ไหมครับเล่นด้วยได้นะคะใครที่มาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
Demon blood!
มันชอบเดินติดขื่อไม่รู้เป็นอะไร มีวิธีแก้ไหม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ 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 ตอกหลักฐานตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจใช่เลยลงมือทำตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจลุยเลยสุดใจเบิกบานเป้าหมายที่พลังทรงพลังอ้าวยาฮูชมเยี่ยมสุดยอดสุดยอดสุดยอดบ้าบอคอแตกที่เบิกบานที่ได้ยิ่งสำเร็จที่ได้ยิ่งสำเร็จที่ได้ยิ่ง้สำเร็จที่ได้ยิ่งสำเร็จ
โอ เฮ้ย mega kill ปะเนี่ย
สำเร็จ
โอ้โห mega kill ตบมือ สวยครับพี่ดีครับผม สวยครับพี่ดีครับผม โอ้ยช็อต mega kill พี่ได้คลิปอีกแล้วอ่ะ โคตรเท่อะเมื่อกี้เนี้ย เอา dark ได้ไหมเนี่ย
From now on, your life is my life.
ใจเย็นนะใจเย็นนะนี่หนึ่งหนึ่งต่อห้าหรือเปล่า เข้าได้เข้าได้พี่ไปแล้ว ขอหมวก โอ้เกิดก็ไม่รู้จะเกิดยังไงละ จบแล้วครับผมสวยๆเนาะ ปุ่มติดตามอยู่ข้างบนนะคะ อยู่บนคลิปอะเอ้ยอยู่ข้างล่างคลิปอะ ทุกคนกดติดตามพี่ด้วยใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้นะจุ๊บๆ